สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงบ่ายของมื้อวันที่9เดือนธันวาคมนะคะ ปีพุทธศักราช 2567 ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องคะคลิปนี้เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายลาวพัฒนานะคะเอามื้อนี้โค้งสุดท้ายของปู่ในช่วงบ่ายนี้ค่ะจะได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่ ว่าสิ
เมื่อนี้ก็
ค่ะข้าน้อยเห็นปู่โทรมาไหมคะปู่คะ
ยังว่าปู่อันนี่ล่ะปู่เมื่อนั้นปู่เมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่แม่นบ่
ค่ะ
เมื่อวานวันที่8มื้อนี้วันที่9เนาะ
ค่ะ
เมื่อวาน วันที่8วันที่7ปู่ลงวันที่7เนาะ
ลาว ว่าแม่นลงหมู่บ้านนี่บ่ค่ะปู่
บ่
ค่ะ
ลงแล้วว่านั่นล่ะบัดนี้อัน ปู่ลงอันเลขปู่เพิ่นบอกไว้ปู่เพิ่นนั่นลืมลงให้นำแหม
โอ้ค่ะปู่
เลขปู่เพิ่นบอกเมื่อนั้นแหมว่ามันสิ มาได้เทิงอันรัฐบาลเทิงอันลาวนั่นนะ
ค่ะ
ปู่ก็เลยสิมาบอกกันหาเที่ยมันออกมากันย่าน FC เพิ่น ลืมมันสิแหม
ค่ะปู่
ปู่ก็ลืมคือกันบัดนี้ก็เลย
ค่ะ
พอจะเลขฝันลงก็เลยเลขปู่บอกไว้เพิ่นว่ามันสิออกลาวว่าซั่น
ค่ะ
ยังว่าปู่ก็เลยลงมา นี่ล่ะก็เลยหาเที่ยญาติ FC เพิ่นบ่ได้เนาะ
ค่ะ
มันก็ มีบนกับลางนึงแม้เพิ่นบ่ให้หลายคู่ดิ
โอ้ค่ะปู่
แล้วก็เป็นตัวพร้อมนะ
ค่ะ
ไหนเป็นตัวพร้อม
อันนี้ปู่ได้มื้อใดนะคะ
มันจะเมื่อไหร่ล่ะเมื่อเพิ่นบอกวันที่ใดล่ะ
วันที่ 7เหรอคะ
เมื่อจะเพื่อนเพิ่นมาบอกปู่อันที่เพิ่นเขามาบอกปู่ที่เลขตัวอันเพิ่นเขามาบอกปู่เมื่อนั้นแล้วที่อัน
โอ้ โอ้ค่ะค่ะ
ที่อันต้นมะขามใหญ่นั่นน่ะ
ค่ะค่ะโอ้หลายมื้อแล้วนะคะปู่
เพิ่นเขามาเมื่อนั้นน่ะ ฮะ
หลายมื้อแล้วนะคะ
นั่นล่ะปู่ก็เลย มาฝันแล้วปู่ก็เลยลืมเลยว่าจะคือพ่อซะนี่
โอ้ค่ะค่ะปู่
เพิ่นมามันสิออกแล้วนั่นแหม
จ้า
ปู่ก็เลยคิดพ้อพอดีบัดลงตัวเลขนี่ไปแล้วเอ้าเมื่อคืนฝันหยังก็คือจำบ่ได้แต่นี่ปู่ก็เลยว่าเอ้านั่นมันที่มันเลขลงไปมันสิเข้าบ่เนาะบัดนี้ซะนี่
ค่ะ
ปู่ก็เลยว่าเอ้ามาคิดพ้อเลขปู่บัดนี้
ค่ะ
ปู่ให้ไว้นะ
ค่ะปู่
ปู่ก็เลยมาคิดพ้อพอดีโอ้ยมันเพิ่นว่ามันสิออกทั้งลาวทั้งไทยปู่มันลืมลงให้เมื่อนั้นก็เลย
ค่ะ
ว่าจะมาเบิ่งอยู่กระดาษมีมันนี่ปู่เมื่อนั้นเขียนไว้อย่างดีสนุกบ่ได้ลงให้นะ
ค่ะ
ปู่ก็เลยสิมาบอกมื้อนี้มันทันบ่ล่ะนี่
ท่านอยู่ค่ะปู่พอดีกะมี FC ขาน้อยก็ส่งที่ปู่เขียนให้ขาน้อยล่ะขาน้อยก็เลยส่งเข้าในกลุ่ม FC เพิ่นก็เลยถามว่าปู่เราเน้นชุดใดว่าซั่นค่ะ
ตัวนี่แล้วตัวลางเพิ่นบอกว่ามันออกลางเลย79บัดนี้ปู่ก็ถามอีกเอาแน่ๆปู่สนอก79ลางมาซั่นว่า
อ๋อค่ะปู่
ย้ำพร้อมไหม เม็ดเดียวพร้อมนั่นนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วปู่ก็เลยมาคิดความเว้าจำความเว้าเพิ่นได้ห่วยมันออกอีหลีนี่จังไดเอาสนอกว่า ปู่มันเมื่อนั้นมันลงไปชุดหนึงแล้วปู่มันลืมมึงสินะ
ค่ะ
หรือว่าเป็นโค้งสุดท้ายก็ได้เนาะ
ค่ะปู่
มันมีสามตัว789
ค่ะ
789แต่ว่า7กับ1เป็นตัวเดียวกันเนาะก็เอาเป็นจักสองคู่เนาะ
ค่ะ
พอ7เพิ่นให้789แล้วก็เอาเป็นตัวอันร่องไว้ฮะจะ7กับ1มันเป็นตัวกันเดียวกันก็เลยเอาเป็น189ไว้นั่น
อ๋อค่ะปู่
ตัวแต่ว่าตัวล่างนี่เพิ่นบอกเม็ดเดียวเลยว่า แต่ว่ากระบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวล่ะแต่ว่าผู้ว่าถ้าเทียมัน1กับ7เป็นตัวเดียวกันไหม
ค่ะ
ผู้ก็เลยว่าเอาไว้สักสองคู่ซะเนาะ
ค่ะปู่ได้ค่ะ
ก็บ่หลายดอกนี่ก็ได้เรียกปู่เด้อเรียกปู่เพิ่นบอกเมื่อนั้นละ
ค่ะ โอ้ที่เพิ่นมาส่งนั่นบ่ค่ะปู่
แม่น มื้อนั้นก็พอดีเข้ามาก็เลยถามเพิ่นนั่นละว่าปู่มันสิแม่นตัวใดแท้จังซี่นะ
ค่ะ ค่ะ
คันมันนั่นก็เลยอันให้อันโยมว่าผู้หญิงนั่นล่ะเพิ่นมานำเพิ่นแบบซุมไม่ออกละก็เลยบอกให้เพิ่นไปเก็บดอกไม้เก็บปัญหามาถามปู่นะ
จ้า ค่ะ
ก็เลยถามเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นก็เลยบอกนั่นล่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันก็บ่หลายตัวดอกเนาะ
ค่ะปู่
เฮาก็พิจารณาเบิ่งนี่ก็ได้เพิ่นให้ยังนี่ล่ะปู่ก็ว่าน่าจะเกิดมันออกมาอีหลีก็ห่วยย่านแนบชีบ่ได้ปู่ก็เลยคือพ่อพอดีซะเด้
อืมค่ะปู่
789
ค่ะ
ตัวอันมัน7กับ1เป็นตัวเดียวกันก็สิเป็น189ละ
ค่ะ
ไว้ยักสองคู่ แต่ว่าตัวล่างนี่ปู่เลยถามมาล่างตัวไหนปู่ ล่างมาแล้วว่า79นั่นเอาแน่ๆปู่สนอก มันเอาแบบให้มันแม่นเลยเด้อสนอก เพิ่นก็ได้คิดอยู่โดนเกือบ เพิ่นก็เลยว่า ตัวนี้ละว่าซั่นล่ะ79นี่ละว่าซั่นล่ะล่างเลยว่าซั่น
ล่างโดยเฉพาะ79สวัสดีค่ะปู่ ค่ะ
กลมแดงให้เพิ่นรวดเด้อ
ค่ะปู่
เพิ่นว่าจังซั่นล่ะ
ค่ะ
พอมันเม็ดเดียวนึงกันดอกปู่ก็เลยมาคิดพ้อพอดีมีกันหาเทีย เมื่อนั้นปู่ลงไปปู่ก็ลืมนะ
ค่ะ
ปู่ก็เลยว่ามาคิดพ้อแม่นปู่ก็ย้ำกะแค่79เม็ดเดียวนี่ซั่นดอก
ค่ะ
ปู่ก็เลยมาคิดพ้อหาเทียออกมาอีหลีจังได๋ซั่นดอก FC สิได้นำปู่ ลงไปปู่มาเบิ่งอยู่นี่มันบ่มี79บ่นี่
ค่ะปู่
ปู่เว้ามื้อนั้นว่ามันสิลงไปให้มันมีตั้งแต่อันตัวอัน93นั่นนะ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นย้ำผู้ถามเพิ่นย้ำว่าตัวใดปู่ อันล่างเอาให้แน่ๆเลยซั่นดอกเพิ่นเลยว่า79ว่าซั่นล่างว่าซั่นว่า
อืมค่ะปู่
เน้นล่างพร้อมนี้บอกว่าล่างพร้อมนี้
ค่ะ
เพราะว่าผู้ขอสองตัวนะว่าเอาล่างเนี่ยปู่ซั่นดอก เอาให้ความมั่นใจเลยซั่นดอก
ค่ะ ค่ะ
79เม็ดเดียวเลยซั่นดอก
ค่ะปู่
เพิ่นก็ยืนยันคักแน่แต่ปู่ก็เลยเอา นะบนเม็ดหนึงกับล่างเม็ดหนึงแหละเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าตัวพี่ผู้เปออกก็ตัวอัน189นี่เพราะว่ามันเคยเป็นตัวเดียวกันนะ
ค่ะ
ปู่ก็เลยว่าเอาไว้ นำอีกจักคู่นะ
ค่ะ ครับ
ก็สิมีเท่านี้ละได้เวลาบ่ล่ะ
ได้เวลาพอดีค่ะปู่คะ
น้องให้ FC เพิ่น FC เมียนหมดล่ะมีโชคมีหมานนำเด้อ
ค่ะ
น้องทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะมีโชคมีหมานทุกผู้ทุกคนนี่ก็ได้ปู่คือพอดี
ค่ะ
อาจจะออกมามันเป็นแรงแม่นอีหลีก็โอ้ยยันบ่ทันนั่นล่ะปู่ก็เลยโทรหาแอดมินก่อนนะซั่นดอก
ค่ะ
มาคือพอดีซั่นนี่
จ้าปู่
เอาทันอยู่เนาะ
ท่านค่ะปู่
เอาใจลงให้ FC เพิ่นเห็น
ค่ะ
เอามีโชคมีหมันมื้อแลงกัน ได้เฮน้ำปูหมดประเทศโลด
จ้าปู่
เอาเฮงๆปังๆเด้อ
จ้าปู่ขอบคุณค่ะปู่ค่ะ
เจริญพร
กราบนมัสการนะคะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะเน้นย้ำลาวโค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องคะบนค่ะ789นะคะแล้วก็กัน189ตัวล่างคือ79นะคะตัวนี้ปูไหวงกลมเลยนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะ สรุป <laughs> แนวทางโค้งสุดท้ายของปู่วัดป่าอุดรค่ะจังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ พี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลแนวทางในคลิปนี้ค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงซ้ำนี้นะคะ พี่น้องคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ